เลี้ยงอาหารพักแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ พี่น้องจ๋าแค่นี้ก่อนจ้าเดี๋ยวป้าทำต่อก่อน จะทอดไข่นะคะเนี่ย ไข่ไม่ต้องเยอะนะคะเนี่ยทอดไข่ ใส่รสดีแล้วก็ต้นหอม ไปแรงๆเลยค่ะ ค่ะ เอากระชอนขึ้นมาใส่ ถ่ายรูปข้างหนึ่ง พี่นุ้ยจ๋ามาถ่ายรูปให้แม่หน่อยค่ะ ถ่ายรูปไข่ ต้มไข่ น่าอร่อยไหมคะ เดี๋ยว ไข่ป้า โอ้ไข่ป้าเหลืองน่ากิน ต้มไข่ น่าอร่อยไหมคะ เดี๋ยว ไข่ป้า โอ้ไข่ป้าเหลืองน่ากิน ทอดไข่กับต้มผักมะนาวดองค่ะ ต้มผักก็น่ากินนะคะเนี่ย วันนี้ไม่มีคนเลี้ยงอาหารค่ะผักก็ต้ม จับ ดูนะคะจับดูด้านหลังมาก จะได้ยัง ยังไม่ได้ก็ไว้ก่อน เนี่ยวันนี้นะคะเดี๋ยวให้ใส่ไว้ดิ แล้วก็หลีไฟแม่ไหม เนี่ยค่ะต้องทำอย่างนี้นะคะ ทำเสร็จแล้วก็มาพักน้ำมัน แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวป้าทอดไข่ก่อนค่ะ ทอดไข่เยอะๆค่ะเพราะว่าเลี้ยงเด็กวันนี้ ไม่มีคนเลี้ยงอาหาร ทอดไข่กับต้มผักมะนาวดองค่ะ ต้มผักก็น่ากินนะคะเนี่ย วันนี้ไม่มีคนเลี้ยงอาหารค่ะผักก็ต้ม ทอดไข่เจียวนะคะ ไข่ปูค่ะ พี่นุ้ยเห็นไหมคะไม่รู้ ทอดไข่เจียวนะคะ ไข่ปูค่ะ พี่นุ้ยเห็นไหมคะไม่รู้ ค่ะ จับเลยค่ะจับเลยลูกเดี๋ยวไข่ แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวป้าทอดไข่ก่อนค่ะ ทอดไข่เยอะๆค่ะเพราะว่าเลี้ยงเด็กวันนี้ ไม่มีคนเลี้ยงอาหาร ไข่ป้าได้ยังอ๋อไข่ป้าได้แล้ว ไข่ป้าได้แล้วก็เอา วันนี้ไข่ป้าได้ยังอ๋อไข่ป้าได้แล้ว ไข่ป้าได้แล้วก็เอา วันนี้ ลูกแม่ก็ช่วยเคลียร์พื้นที่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเนี่ย กำลังจะเตรียม เอาข้าวแม่ไหม เนี่ยค่ะต้องทำอย่างนี้นะคะ ทำเสร็จแล้วก็มาพักน้ำมัน นี่ไปตักต้มไปตักต้มไก่ ต้มฟักมะนาวดองเห็นไหมคะไข่ป้าเหลืองน่ากินไหมคะ เนี่ย
เห็น
เสร็จแล้วก็หลีไฟนะคะ หลีไฟให้ แล้วเราก็กลับดู ด้านล่างว่าเป็นยังไง
เห็น
เสร็จแล้วก็หลีไฟนะคะ หลีไฟให้ แล้วเราก็กลับดู ด้านล่างว่าเป็นยังไง ไปค่ะ มะนาวดองนี่ตาทำ ต้มเสร็จแล้วค่ะ มะนาวดองป้านะคะ ต้มเสร็จแล้วค่ะเนี่ย ก็จะทอดไข่นะคะเนี่ย ไข่ไม่ต้องเยอะนะคะเนี่ยทอดไข่ ใส่รสดีแล้วก็ต้นหอม ไปแรงๆเลยค่ะเช็ด เอากระดาษชู่เช็ดดู ลูกสาวแม่กระดาษชู่เช็ด ค่ะ แล้วก็จะทอดอีกรอบนึงนะคะ ให้ลูกสาวแม่ถ่ายให้ วันนี้ป้าต้มฟักมะนาวดองด้วยค่ะ มะนาวดองกับฟักป้ามาจากบ้านนอกค่ะ มาจากบ้าน มา เลี้ยงอาหารพาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ พี่น้องจ๋าแค่นี้ก่อนจ้าเดี๋ยวป้าทำต่อก่อน ลูกแม่ก็ช่วยเคลียร์พื้นที่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเนี่ย กำลังจะเตรียม เอาข้าวเช็ด เอากระดาษชู่เช็ดดู ลูกสาวแม่กระดาษชู่เช็ด ค่ะ แล้วก็จะทอดอีกรอบนึงนะคะ ไปถวายพระ ไข่ค่ะไข่ ไข่และขนม เดี๋ยวตักต้ม พี่น้องจ๋าไข่ปลาได้ยังอ๋อไข่ปลาได้แล้ว ไข่ปลาได้แล้วก็เอา วันนี้จะทอด อีกรอบหนึ่งค่ะ ทอดไข่อีกรอบหนึ่งนะคะ ไข่หกลูกสาวแม่ก็จะทอดไข่นะคะเนี่ย ไข่ไม่ต้องเยอะนะคะเนี่ยทอดไข่ ใส่รสดีแล้วก็ต้นหอม ไปแรงๆเลยค่ะ นี่ไปตักต้มไปตักต้มไก่ ต้มฟักมะนาวดองก็จะทอดไข่นะคะเนี่ย ไข่ไม่ต้องเยอะนะคะเนี่ยทอดไข่ ใส่รสดีแล้วก็ต้นหอม ไปแรงๆเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวป้าทอดไข่ก่อนค่ะ ทอดไข่เยอะๆค่ะเพราะว่าเลี้ยงเด็กวันนี้ ไม่มีคนเลี้ยงอาหาร ไข่ไว้เด็ก แล้วก็หลีไฟ นี่ค่ะทอดไข่ปูให้เด็กค่ะวันนี้ แล้วก็ วันนี้ไม่มีคนเลี้ยงอาหารค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวป้าทอดไข่ก่อนค่ะ ทอดไข่เยอะๆค่ะเพราะว่าเลี้ยงเด็กวันนี้ ไม่มีคนเลี้ยงอาหาร นี่ค่ะทอดไข่ปูให้เด็กค่ะวันนี้ แล้วก็ วันนี้ไม่มีคนเลี้ยงอาหารค่ะ ทอดไข่กับต้มผักมะนาวดองค่ะ ต้มผักก็น่ากินนะคะเนี่ย วันนี้ไม่มีคนเลี้ยงอาหารค่ะผักกระต้ม แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวป้าทอดไข่ก่อนค่ะ ทอดไข่เยอะๆค่ะเพราะว่าเลี้ยงเด็กวันนี้ ไม่มีคนเลี้ยงอาหาร ไปถวายพระ ไข่ค่ะไข่ ไข่และขนม แล้วตักต้ม พี่นุ้จ๋าเช็ด เอากระดาษชู่เช็ดดู ลูกสาวแม่กระดาษชู่เช็ด ค่ะ แล้วก็จะทอดอีกรอบนึงนะคะ ทอดไข่เจียวนะคะ ไข่ปูค่ะ พี่นุ้ยเห็นไหมคะไม่รู้ ทอดไข่เจียวนะคะ ไข่ปูค่ะ พี่นุ้ยเห็นไหมคะไม่รู้ไข่ปลาได้ยังอ๋อไข่ปลาได้แล้ว ไข่ปลาได้แล้วก็เอา วันนี้แม่ไหม เนี่ยค่ะต้องทำอย่างนี้นะคะ ทำเสร็จแล้วก็มาพักน้ำมัน ค่ะ เอากระชอนขึ้นมาใส่ ถ่ายรูปข้างหนึ่ง พี่นุ้ยจ๋ามาถ่ายรูปให้แม่หน่อยค่ะ ถ่ายรูปไข่เช็ด เอากระดาษชู่เช็ดดู ลูกสาวแม่กระดาษชู่เช็ด ค่ะ แล้วก็จะทอดอีกรอบนึงนะคะ ทอดไข่เจียวนะคะ ไข่ปูค่ะ พี่นุ้ยเห็นไหมคะไม่รู้เห็นไหมคะไข่ป้าเหลืองน่ากินไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะไข่ป้าเหลืองน่ากินไหมคะ เนี่ย ป้าเองค่ะ มะนาวดองนี่ตาทำ ต้มเสร็จแล้วค่ะ นาวดองป้านะคะ ต้มเสร็จแล้วค่ะเนี่ย ทอดไข่กับต้มผักมะนาวดองค่ะ ต้มผักก็น่ากินนะคะเนี่ย วันนี้ไม่มีคนเลี้ยงอาหารค่ะผักกระต้ม ไข่ปลาได้ยังอ๋อไข่ปลาได้แล้ว ไข่ป้าได้แล้วก็เอาวันนี้ไปค่ะ มะนาวดองนี่ตาทำ ต้มเสร็จแล้วค่ะ มะนาวดองป้านะคะ ต้มเสร็จแล้วค่ะเนี่ย ต้มไข่ น่าอร่อยไหมคะ เดี๋ยวไข่ป้า โอ้ไข่ป้าเหลืองน่ากินให้ลูกสาวแม่ถ่ายให้ วันนี้ป้าต้มฟักมะนาวดองด้วยค่ะ มะนาวดองกับฟักป้ามาจากบ้านนอกค่ะ มาจากบ้าน แม่เช็ดไข่โอ้ ไข่หกไข่เช็ดไข่ วุ่นวายค่ะ พี่นุชมาเคลียร์ของให้แม่หน่อยนะคะ เลี้ยงอาหารพาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ พี่น้องจ๋าแค่นี้ก่อนจ้าเดี๋ยวป้าทำต่อก่อน
เห็น
เสร็จแล้วก็หรี่ไฟนะคะ หรี่ไฟให้ แล้วเราก็จับดู ด้านล่างว่าเป็นยังไง แม่เช็ดไข่โอ้ ไข่หกไข่เช็ดไข่ วุ่นวายค่ะ พี่นุชมาเคลียร์ของให้แม่หน่อยนะคะไปค่ะ มะนาวดองนี่ตาทำ ต้มเสร็จแล้วค่ะ มะนาวดองป้านะคะ ต้มเสร็จแล้วค่ะเนี่ย ให้ลูกสาวแม่ถ่ายให้ วันนี้ป้าต้มฟักมะนาวดองด้วยค่ะ มะนาวดองกับฟักป้ามาจากบ้านนอกค่ะ มาจากบ้าน แค่นี้ก่อน